ได้งานนี่ละก็เลยนำเลย
เออไปแล้วสิได้จับยามใดนี่
กะถ้าบ่บกกับมื้ออื่นเช้าครับ สูบไปเรื่อยๆ
โอ้
เอาเครื่องถิ่มไว้นี่มื้ออื่นเช้าค่อยจับ
อ๋อ เออไป เออ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะ ช่องอิสานบ้านเฮาเนาะ ก็สิพามาเบิ่งวิถีคนอีสานอีหลีเนาะค่ะเนาะ อีสานบ้านนอกบ้านนอกนี่ล่ะค่ะ สิ่งที่เห็นเมื่อกี้นี้คือรถเกตดินเนาะ เพิ่นขนท่ออิหยังนั่นน่ะยาวๆน่ะมาเนาะ มาเบิ่งว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เพิ่นเอาสิ่งนี้น่ะไปต่อพ่วงกับไอ้นี่นะรถไถนาเนาะค่ะ มาเบิ่งภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะค่ะนี่มาเบิ่งเนาะ
เตะเขาตั้งเอาไง
เพิ่นเอาท่อใหญ่ๆนี่เขาเอิ้นท่ออิหยังท่อพญานาคนี่เนาะ ท่อสูบน้ำนี่นะมาต่อกันกับไอ้รถไถนาเนาะ สิ่งที่เห็นอยู่นั่นคือรถไถนาเด้อค่ะเด้อ เพิ่นสิเฮ็ดหยัง เพิ่นสิสูบน้ำเนาะค่ะพี่น้องนี่นะ เพิ่นเอามาพ่วงกันได้เนาะค่ะ
3-4 ปีแล้ว
อ๋อ คือสิมีหลายเนาะซั่น
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเด้อค่ะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ด ฝรั่งก็ยังทึ่งเด้อค่ะ ฝรั่งก็มาถ่ายคลิปเด้อ
มาลงแล้วตัวหนึ่งครับบ่ได้
บ่ได้นี่หมายความว่าบ่มีหรือว่าจั่งใด
มีอยู่ครับแต่เอาบ่ได้
อ๋อ
มันลึกโอ้ยมันใบไม้มันหลายนี่แหละครับ
ได้สูบอยู่บ่ตอนนั้นน่ะ
ยังครับ
ที่ว่ามาเอาตอนนั้นที่ว่าบ่ได้น่ะมาเฮ็ดจั่งใดเอา
มาตึกแหครับ
อ๋อ มาตึกแห อ๋อ มันก็สิมีแต่ตัวใหญ่ๆแหละเนาะ
ครับโอ้ยครับคือแบบนี้ตัวใหญ่นะครับแต่ว่าสิได้เป็นบ่
สูบน้ำจับปลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่นะมาเบิ่งวิถีอีสานเนาะค่ะ มาเบิ่งชาวบ้านบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะค่ะนี่นะ เพิ่นเอารถไถนานี่ล่ะมาสตาร์ทเครื่องแล้วก็สามารถเฮ็ดเป็นที่ดูดน้ำออกจากบ่อเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ถ้าจับปลาเนาะค่ะนี่นะ
เดียน พี่ก่อน มางัดลอยให้แน่นี่
คนทางใดล่ะแพร เหรอ ดีดี
ฝรั่งก็ยังถ่ายคลิปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเรามาเบิ่งฝรั่งถ่ายคลิปกันเนาะ เพิ่นก็เพิ่งเห็นครั้งแรกคือกันเนาะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็เพิ่งเห็นครั้งแรกคือกันเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยได้มาถ่ายคลิปนำเนาะ ฝรั่งคนนี้นะมาจากฝรั่งเศสเนาะค่ะ เพิ่นมาเที่ยวอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยพาเพิ่นมาเบิ่ง ไอ้ วิธีดูดน้ำจับปลานี่ล่ะค่ะ เป็นวิธีของคนอีสานเฮาเนาะค่ะเนาะ ช่วงหน้าแล้งเนาะค่ะสำหรับคนอีสานบ้านเฮาเนาะ ประมาณช่วงมีนาเมษาพฤษภาเนาะค่ะ เพิ่นก็ สิมา ดูดบ่อจับปลากันแบบนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวเพิ่นก็สิมีบ่อ ไว้ท่า ดักปลานาเนาะค่ะนี่นะ พอหน้าแล้งมาน่ะเนาะเข้าเดือนเมษามาน่ะทุกคนก็สิมา สูบบ่อจับปลานี่เนาะของไผของมันเนาะค่ะบ่อไผบ่อมันสำหรับ วิถีอีสานเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็เอารถ เกตดินนี่เนาะมาเกตดินออกเปลี่ยนทิศทางน้ำเนาะค่ะเพราะว่า ย้านน้ำนะมันไหลย้อนลงไปบ่อเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาเกตดินเพื่อที่สิเปลี่ยนทิศทางน้ำเนาะค่ะ พอตั้งแต่จับปลาแล้วนะ เอาแต่พอกินเนาะค่ะส่วนใหญ่คนบ้านนอกเพิ่นก็สิจับแต่พอกินเนาะค่ะเสร็จแล้วเพิ่นก็สิปล่อยน้ำคืนเนาะค่ะ คือปลาที่มีอยู่ในบ่อก็ปล่อยไว้จั่งซั้นล่ะเอาไว้ถ้ากินรอบต่อไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะอิสานบ้านเฮาก็พามาเบิ่งวิถีของคนอีสานเนาะค่ะมาเบิ่งประโยชน์ของรถไถนาเนาะค่ะที่มันมีมากกว่าคำว่าไถนาเนาะ ประโยชน์มันมีมากกว่าหนึ่งอย่างสองอย่างน่ะเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้แค่นี้เด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ